เปิดชีวิตบี๋ สวิช เพชรวิเศษศิริ หายจากวงการหน้าเปลี่ยนหนักมาก หายหน้าหายตาไปจากหน้าจอทีวีซะนานสำหรับอดีตพระเอกสุดฮอตทางช่อง 7 อย่างบี๋ สวิช ที่เคยโด่งดังด้วยมาดผู้ชายหล่อ ขาวตี๋ จนคอละครสาวๆกรี๊ดไม่หยุดเมื่อหลายปีก่อน จะผ่านไปกี่ปีเจ้าตัวก็ยังหล่อไม่เปลี่ยน อีกทั้งยังดูดี สมาร์ท ดูภูมิฐานตามช่วงอายุ แถมยังหน้าใสเป๊ะมากกว่าเดิมอีกต่างหาก เรียกว่ายังหล่อสู้พระเอกรุ่นน้องได้อย่างสบายๆ สวิช เพชรวิเศษศิริ ชื่อเล่นบี เกิดเมื่อวันที่ 16 มกราคม พุทธศักราช 2518 เป็นนักแสดงและนักแต่งเพลงและโปรดิวเซอร์ชาวไทย ผลงานละครโทรทัศน์เรื่องแรกของสวิช คือหัตถาครองพิภพ เมื่อปีพุทธศักราช 2538 โดยรับบทเป็นพึก นอกจากนี้สวิชยังมีผลงานละครอีกมากมายที่ได้รับความนิยม เช่น ดอกแก้ว ซึ่งเล่นคู่กับสุวนันท์คงยิ่ง คุณพ่อของสวิชเสียชีวิตตั้งแต่ยังเล็ก ทำให้สวิชเติบโตมาโดยมีคุณแม่และคุณยายเลี้ยงดูมา ชื่อสวิชมาจากความประทับใจที่ในประเทศสวิตเซอร์แลนด์ แต่ก็มีความหมายว่าผู้เรียนรู้ด้วยตัวเอง ในวัยเด็กอาศัยอยู่ที่จังหวัดจันทบุรี จากนั้นย้ายไปอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่กับครอบครัว เมื่ออายุ 4 ปี ด้านการศึกษาระดับปริญญาตรีจากคณะนิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยพายัพ เอกการโฆษณา สวิชก้าวสู่วงการบันเทิงจากการไปเดินเล่นสยามสแควร์กับเพื่อน เมื่อมาเยี่ยมคุณย่าที่กรุงเทพ ได้ถูกทาบทามมาถ่ายโฆษณา จึงเริ่มต้นการเป็นนายแบบ โดยการถ่ายแบบลงในนิตยสารดิฉัน เป็นงานในวงการบันเทิงครั้งแรก จากนั้นถ่ายนิตยสารอีกหลายเล่ม สวิชยังได้ร่วมแต่งเพลงและเป็นโปรดิวเซอร์ให้กับศิลปินอีกหลายคนหลายวง เช่น เบอร์นัว แดนเซอร์ บอดี้สแลม บิ๊กแอส แคส อินสติง เอบีนอร์มอล โปเตโต้ กะลา สวิตมัลเล็ต พาราดอก โซคู แฮงแมน แคทรัตติการ และพลพลพลกองเสง สวิชได้แสดงละครโทรทัศน์เรื่องแรกทางช่อง 3 ในเรื่อง นางอาย ขณะเดียวกันก็มีผลงานละครกับทางช่อง 7 โดยการชักชวนของดวงดาวจารุจินดา เข้ามาทดสอบหน้ากล้องกับสยามสังบริบุตร ได้รับบทเป็นพึกในละครเรื่องคือหัตถาครองพิภพ